ทึนทึน ทึนทึน
หนูต้องใส่เสื้อ
ขนมสอดไส้
ขนมสอดไส้เหรอใหม่กินเปล่า ทึนทึนมองมีก่อน
มาทำเละๆเอาลูกอ่ะ
มิงคือ มิงคือ เอาหนูชื่อมิงคือเหรอ
เอา
หนูชื่อมิงคือแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนชื่อละ
แล้วหนูจะกินนะ
อร่อยแล้วลูก
คือใหญ่ไม่กินต้องบีเล็ก
ดูพี่ใหม่สิพี่ใหม่
ๆค่อยๆลูกค่อยๆจะติดคอ
โอ้ฉันบอกเน่ มันกัดไม่ขาดเหรอลูกฮะ
กินค่อยๆกินกัน
เธอคงดีใจอ่ะได้มาที่นี่อ่ะ
ได้กิน ได้กินอะไรแปลก
อยู่บ้านแม่ไม่ค่อยให้ถึงจะได้กินแต่แคบหมูเพราะแม่กินแคบหมูที่บ้านเยอะ
ๆแม่ดูอุ้ย
ดูใหม่เมื่อกี้อ่ะ
อืม
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาดึงให้ ชิ้นใหญ่ไปอ่ะ หลุดแล้ว หนึ่งห่อเรียบร้อย หมดแล้วเนี่ย ว่าต้องมาเลียใต้ใบตอง
อุ้ยขนาดเฮ้ยมันกินหมดเลยเหรอไส้ก็กินเหรอ
กินหมด
ตายตายตายเผลอแป๊บเดียว
คืนเลย
เก็บเรียบร้อย
เออเก็บให้เรียบร้อยนะลูกล้างจานล้างใบตองให้ด้วย
ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวด้วย
มันอร่อยมากเลยใช่ไหมลูก
โอ้ย ดูเขาเลีย
น้องเจน่า
อร่อยอร่อยกินน้ำก่อนลูก
เอ้า
อ๋อ กินไม่ได้ลูกมันแข็งมาก
มันแข็งมากเลยเค็มด้วย
โอ้ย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  มันแข็งมากเธอกินไม่ได้หรอกลูก มันแข็ง
อินผาลำอ่ะ
ฮะ
หมา
อืม
เนี่ยดูดิ
อืม
อินผาลำที่เหลืองๆอ่ะ
อืม
แล้วไม่ได้แกะมันไม่ฝาดหรอ แกะไม่ตก
ดูน้ำหนักตูดอ่ะ กินไม่ได้ลูกมันแข็งมากเลยลูก
เจ๊ไหม เจ๊ไหม เจ๊ไหมจ๋า
กินไม่ได้ลูกมันแข็ง
อะไรเนี่ยคนเนี้ย มิงคือ อ๋อชื่อมิงคือ
เก่งขึ้นละ
ทึนทึน ไม่หันเว้ย มิงคือ
โอ้โห